ผลบอลประจำค่ำคืนที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับพบกับผมตี๋น้อยร้อยสเต็ปอีกแล้วเช่นเดิมนะครับวันนี้ตีก็จะมานะครับสรุปผลบอลประจำค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ตีได้หยิบยกนะครับให้ก่อนหน้านี้ สิบ คู่ทุกวันเป็นประจำนะครับและบทสรุปของแต่ละคู่จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับตีขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและสำหรับตอนนี้ครับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับตีนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ที เอ็น แปดแปด นะครับ แอท ที เอ็น แปดแปด ในกลุ่มตีจะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับและก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ๆที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ วี พี กันด้วยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถแอดมาที่บ้านเขียวได้เลยนะครับที่ แอท ที เอ็น แปดแปด นะครับก็ขอฝากกิจกรรมดีๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและบทสรุปของแต่ละคู่นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยครับโดยคู่แรกครับอยู่ที่สวีเดนออสเวนคานะครับกลวงเอลบอกนะครับเปิดบ้านนะครับเฉือนชนะโกเทนเบิร์กอย่างสุดมันเลยนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนะครับคู่นี้ครับตีก็ได้หยิบยกนะครับขึ้นมาวิเคราะห์พิจารณาที่หน้าช่องนะครับและก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ๆที่ติดตามตีที่หน้าช่องและก็ในกลุ่มด้วยนะครับที่เข้าวินกันไปสำหรับคู่นี้ครับเพราะว่าตีได้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านครับเอลบอกในค่ำคืนที่ผ่านมาครับคู่ต่อไปครับเราย้ายไปที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเป็นของซอนใจเดอร์สกี้นะครับคู่นี้ครับเป็นคู่ วี พี ของเรานะครับขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่มกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าคู่นี้ครับตีได้ให้แนวทางไปที่ฝั่งของมิดทิลแลนด์นะครับและผลจบเวลา เก้าสิบ นาทีครับเป็นฝั่งของมิดทิลแลนด์นะครับถล่มผู้มาเยือนไปด้วยสกอร์หกประตูต่อสองกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าชนะแบบขาดลอยเลยคู่ต่อไปครับเราย้ายไปที่ฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับคู่ระหว่างกานิตันเฮลซิงกินะครับเปิดบ้านต้อนรับการเป็นของ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับคู่นี้ครับตีก็ได้ให้แนวทางไปทางฝั่งของ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับและก็จบเวลา เก้าสิบ นาทีครับเป็นฝั่งของ เอช เจ เค ครับบุกมาถล่มเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองครับก็เข้าวินกันไปอีกแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับก็สามตัวติดแล้วนะครับต่อไปครับเราย้ายไปที่โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างโบโตซานี่นะครับเปิดบ้านถล่มผู้มาเยือนอย่างยูนิเลียนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับต่อไปครับเราย้ายไปที่โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับระหว่าง จี เค เอส คาโตวิเซ่นะครับเปิดบ้านเสมอกับทางฝั่งของซาเกลบี้ลูบินนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับต่อไปครับเราย้ายไปที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับระหว่างเซนจนานนะครับเปิดบ้านถล่มผู้มาเยือนอย่างอัพตูเรดดิ้งนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับของทางฝั่งเซนจนานเลยนะครับต่อไปครับเราย้ายไปที่สวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับคู่ระหว่างเฮลซิงบอกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการของวาลเบิร์กนะครับคู่นี้ครับเป็นฝั่งของผู้มาเยือนวาลเบิร์กนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเฉือนชนะเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ไม่อยากจะเชื่อเช่นเดียวกันนะครับว่าเฮลซิงบอกเกมนี้นะครับไม่สามารถนะครับเก็บชนะในบ้านได้นะครับตรงนี้ครับต่อไปครับเราย้ายไปที่บราซิลเซเรบีนะครับคู่ระหว่างอาไวนะครับเปิดบ้านถล่มโบตาโฟโก เอส พี นะครับด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียว ต่อไปครับเราย้ายไปที่อาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับคู่ระหว่างบานฟิลนะครับเปิดบ้านพ่ายกับทางฝั่งของบารากัสเซนทันนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่สุดท้ายของเรานะครับที่ตียกในค่ำคืนที่ผ่านมาจะอยู่ที่กระชับมิตรสโมสรนะครับคู่ระหว่างกาเซียนเทปนะครับเสมอกับทางฝั่งของอลันยาสปอร์นะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและนี่นะครับก็เป็นบทสรุปของสิบคู่ที่ตีได้หยิบยกขึ้นมานะครับวิเคราะห์พิจารณาให้พี่ทุกท่านนะครับเลือกคัดสรรรับชมรับฟังกันนะครับและพี่ๆทุกท่านนะครับคิดเห็นเช่นไรนะครับกับบทสรุปของสิบคู่ที่ผ่านมาก็สามารถนะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและก่อนจากนะครับตีขอฝากนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการตัวเด็ดตัวเน้นตัวฟรีตัว วี พี นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท ที เอ็น แปดแปด นะครับ แอท ที เอ็น แปดแปด ในกลุ่มตีจะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับและก็อย่าลืมนะครับที่หน้าช่องนะครับตีจะมีการนะครับหยิบยกโปรแกรมการแข่งขันสิบคู่นะครับขึ้นมาให้พี่ทุกท่านนะครับเข้าไปพิจารณาคัดเลือกคัดสรรกันทุกวันเป็นประจำและยังมีการหยิบยกนะครับห้าคู่ครับขึ้นมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบฟังแนวทางการวิเคราะห์นะครับก็อย่าลืมติดตามติที่หน้าช่องด้วยนะครับและขอฝากกิจกรรมไว้สักเล็กน้อยครับกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ วี พี นะครับรายละเอียดติได้ขึ้นไว้บนรูปภาพด้านหน้าจอนี้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถแอดมาที่บ้านเขียวที่ แอท ที เอ็น แปดแปด ได้เลยนะครับและก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ครับตีขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีทำคลิปในวันถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ